สวัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผมวันนี้เราพาลูกอ้นนะครับผม น้องปุ้มปุ้ยนะครับผมน้องจิมมี่แล้วก็ปุกปุยนะครับผม มาสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทักทายท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับใครสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับอ้นใหญ่นะครับอ้นใหญ่อ้นใหญ่อ้นใหญ่นะครับสนใจโทรมาได้นะครับมีขายมีจำหน่ายนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ เค พี โอ พี เอ็ม วี นะครับ เค พี โอ พี เอ็ม วี นะครับผมน่ารักมากนะครับวันนี้มาดูความน่ารักของลูกอ้นนะกันนะครับ อ้าวน้องปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยทำอะไรอ่ะกัดกรงนะครับชอบแทะชอบกัดนะครับผม เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับสี่ขานะครับสองหูหนึ่งปากนะครับผม เป็นสัตว์ชอบแทะมากนะครับผมอยู่เฉยๆไม่ได้เนี่ยจะแทะเล่นแทะอะไรนะครับผมนี่ครับ อ่าสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเอามาเปิดให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเนี่ยลูกอ้นเนี่ยเอาขึ้นมาหลังกรงหน่อยเร็ว น้อง นี่ครับ ดูหน้าดูหน้าดูหน้า เอาขึ้นมาวางหลังกรงให้ดูหน่อย อันนี้อ้นนะครับผมลูกอ้นตัวนี้ อายุจะจะถึงสามเดือนแล้วนะครับผมสองเดือนกว่าๆนะครับผมอ้าวกัดกันเล่นกัดกันเล่นเอาขึ้นมาวางข้างบนเร็ว
ออกมานี่ อ้วน
ว้าวโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับเนี่ยยาวนะครับถ้าอ้นใหญ่ถ้าอ้นใหญ่สายพันธุ์ใหญ่นะครับผม พ่อแม่ใหญ่มันจะตัวยาวนะครับผมสังเกตที่ลำตัวนะครับผมมันจะยืดยาวนะครับถ้าสั้นๆป้อมๆนะครับผมจะเป็น จะไม่โตเท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับการกินอาหารกับการเลี้ยงดูด้วยนะครับท่านผู้ชมอาหารนี่ผมอัดเข้าไปเยอะมากนะครับผมเนี่ยดูดิดูดิ นี่ครับผม นี่ครับ น่ารักมากเลยนะครับลำตัวยาวมากเลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับอ้าว ดูท้องนะครับสังเกตว่ากินเยอะไหมเนี่ยดูท้อง <laughs> เอาดูหน่อยดูหน่อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย ดูลำตัวดูละท้องนะครับผม นี่ครับ ดูดิ อันนี้เลี้ยงดีนะครับ ฟาร์มผมเลี้ยงดีทุกตัวนะครับผมเลี้ยงดีทุกตัวนะครับผม อ้าวเอาสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชม น่ารักมากเลยครับหันหน้ามาหันหน้ามา ว้าวสวัสดีสวัสดีชอบเลียหูกันนะครับอันนี้ครับอันนี้ไม่ใช่แผลนะครับเป็นน้ำลายนะครับเนี่ย ชอบเลียหูชอบแทะ นะครับผม ชอบเลียหู เลียใบหูเลียขนกันนะครับผม นี่ครับ น่ารักมากเลยนะครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ อุ้มเล่นได้นะครับอุ้มเล่นได้จับได้นะครับผม ถึงแม้อ้นจากป่าก็อุ้มได้เล่นได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่สัตว์ดุร้ายนะครับผมสัญชาตญาณแค่แบบป้องกันตัวมันก็อาจจะเกิดความกลัวถ้าเอามาจากป่าใหม่ๆนะครับผม อาจจะขู่นะครับผมถ้าเอามาจากป่าใหม่ๆถ้าเอามาเลี้ยงไปสักพักมันก็จะเลิกขู่เองนะครับผมเอามาจับมาอุ้มมาบายเล่นนะครับผม ได้นะครับผม นี่ครับน่ารักนะครับผม อันนี้เป็นอ้นสายพันธุ์ใหญ่นะครับผม ไม่ใช่อ้นกลางนะครับผมอ้นสายพันธุ์ใหญ่ น่ารักดูหน้าดิครับผม เหมือนหมูเลยมันอ้วนเนี่ยเนี่ยดูดิ ดูดิเอาหันหน้ามา แล้วทักทายท่านผู้ชมทักทายท่านผู้ชมดูหน้ามันดูหน้ามัน สนใจโทรมาได้นะครับมีลูกอ้นขายนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้าฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับสวัสดีครับสวัสดี มากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ